ขอเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมสรชาติ สุวรรณพรหม วุฒิสมาชิกหมายเลขหนึ่งห้าแปด กลุ่มสิบสาม จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะครับ ที่ขอเอ่ยนามตั้งแต่ท่าน ผู้ว่านะครับท่าน พูนศิริกุลนะครับสากล ได้พูดนี้ตรงประเด็นมาก ผมจะไม่ซ้ำตรงประเด็นกับทั้งสองท่านนี้ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องที่มันทำไมมันเดินทางช้าเนี่ยแหละครับจากทำเนียบมาถึงเราเนี่ย ตั้งแต่ปี สี่สี่ สี่ห้าเนี่ยครับเพิ่งมาถึงเมื่อวันที่สิบเอ็ดนี่เองเนี่ยครับ เดินทางมาในรถเข็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะรายงานฉบับนี้ฮะ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าน่าจะถึงเร็วกว่านี้หน่อย แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอชื่นชมนะครับท่านรองอธิบดี ท่านผู้มาชี้แจงทุกท่านนะครับวันนี้ท่านแต่งตัวเหมือนกันเปียบเลย อยู่ในระเบียบดีมากนะครับ ขอชื่นชมท่านด้วย รายงานทั้งสองฉบับเนี่ย ท่านทำได้อย่างดีนะครับ อย่างดียิ่งด้วย วันนี้เป็นการรับทราบและก็วิจารณ์รายงานท่านนะครับ ผมจึงขออนุญาตตรงประเด็นว่าขออนุญาตรายงานท่านว่า ทั้งปีสี่ห้าและปีสี่สี่และสี่ห้าเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันนะครับ รายงานเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้า แต่ดีหน่อยว่าปีสองพันห้าร้อย สี่สิบห้าเนี่ยท่านมีบทที่หกเพิ่มขึ้นมาโดยแทรกบทที่สี่เข้าไปอีกหนึ่งบทให้ เหมือนทำรายงานอย่างดีเลยครับ ถ้าจะเป็นวิทยานิพนธ์ก็คงจะเป็นชั้นดี แต่เสียดายอย่างเดียวครับท่านประธานครับ รายงานทำอย่างดีสวยงามนะครับน่าอ่านยิ่ง แต่ท่านเป็นผู้ที่นำเสนอในสภาแห่งนี้เนี่ย ท่านมีเวลาเป็นเกือบสองปีครับ ถ้าท่านทำ PowerPoint สักนิดหนึ่งครับ เอามาฉายให้เห็นภาพว่าท่านมีอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันจะดีกว่าท่านมารายงานต่อสภาแล้วท่านมาอ่านให้ฟังนะครับ เพราะจริงๆแล้วเรามีเวลาน้อยมากในการรับฟังรายงานอย่างเนี้ย เพราะทุกหน่วยงานเองก็ต้องมารายงานตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายที่ท่านไปทำหน้าที่ออกตามรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้น ถ้าทั้งทุก สำนักงานมาทำหน้าที่อย่างท่านเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อในสภาแห่งนี้ ผมคิดว่า รายงานของปีหกหก หกเจ็ดที่จะเข้ามารถไฟฟ้าเนี่ยจะเร็วขึ้นเพราะว่ารถไฟฟ้ามันมาถึงแล้วก่อสร้างใต้ดินด้วยบนดินด้วยที่ข้างๆเราเนี่ย มันก็คงจะถือโอกาสในปีงบประมาณหกแปดเดือนสักตุลาพฤศจิกาน่าจะได้รับฟังรายงานที่เร็วขึ้นกับท่าน ผมนึกว่าผมจะได้เห็นคนเซ็นรายงานหน้าปกรายงานมาเป็นรัฐมนตรีท่านปัจจุบันประธานท่านปัจจุบันก็กลายเป็นอดีตที่ผ่านมาให้ นั่นเป็นสิ่งที่ผมเองต้องขออนุญาตท้วงติงกับท่านเอาไว้นิดหนึ่งว่า ถ้ามันสามารถปรับปรุงรายงานเหล่านี้ได้นะครับ ก็ปรับปรุงแต่แน่นอนครับผมชื่นชมในเรื่องรายงานของท่านทั้งสองฉบับที่ส่งเข้ามาสวยงามมากครับ แต่วิธีการนำเสนอนั้น ขออนุญาตท่านประธานว่า ผู้ที่อภิปรายทุกท่านเนี่ยเขามีเวลามาทำสไลด์นะครับ ถ้าทำสไลด์มานั้นมันจะไม่ตรงคำถามในคำตอบที่ท่านจำเอาไว้ เขาจะมานั่งทำตรงนี้เพื่อมาถามท่านตรงนี้ตรงๆว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้น โยธาที่ผังเมืองเนี่ยผมเชื่อนะว่าเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะทำเรื่องผังเมือง คนอื่นตามไม่ทันแน่นอนครับท่านสวผู้ว่าธวัชได้พูดถึงแล้วว่า ถ้ามีการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับทราบเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของผังเมืองรวมที่มันออกมาแล้วแล้วไม่ทำตามเกิดขึ้น ผมมีเรื่องที่เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยฝากมาว่า เป็นการขาดการประชาสัมพันธ์ในการจัดทำบัญ จะทำผังเมืองให้ประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ทำให้เกิดปัญหาในภายหลัง เมื่อถูกจำกัดสิทธิ์ไม่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่ต่างๆได้เช่นพื้นที่ถูกจำกัดสิทธิ์เกี่ยวกับ สีต่างๆคงจะหมายถึงโซนนิ่งนะครับ หรือแนวถนนกั้นผังเมืองรวม ไม่ขอเอ่ยนามท่าน สมาชิกที่ส่งมาให้นะเพราะท่านไม่ประสงค์จะเป็นผู้อภิปรายท่านก็มอบหมายให้ผมเนี่ยไปทำหน้าที่ในการอภิปรายแทน ท่านมีกรณีศึกษาตัวอย่างที่เกิดขึ้นด้วย โรงงานน้ำแข็งมะลิวันที่จังหวัดแพร่ ซึ่งได้ขออนุญาตเทศกิจเพื่อก่อสร้างแล้วดำเนินการติดตั้งเครื่องจักรแล้วเสร็จ แต่ไม่สามารถดำเนินการผลิตได้ เนื่องจากกรมโรงงานไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้เนื่องจากติดแนวกั้นถนนผังเมืองรวมที่บังคับไว้ มีคำถามกลับไปว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้ได้ด้วยซ้ำไป ก็เป็นคำถามกลับไปที่กรมโยธาธิการนี่แหละเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ใช่เฉพาะที่เมืองแพร่อันนี้เป็นกรณีศึกษากรณีเดียวที่ท่าน สมาชิกเห็นว่าผมจะพูดเนี่ยเขียนมาให้ผมเพราะท่านไม่ประสงค์ที่จะพูดเอง ท่านก็คงอยู่ในแวดวงของผังเมืองแหละครับท่านถึงรู้ดีขนาดนี้ผมไม่ใช่อยู่คนในแวดวงผังเมืองของท่านผมไม่ทราบ จริงๆแล้วท่านอธิบดีน่าจะมานะไม่น่าจะมอบหมายท่านรองด้วยซ้ำไปเพราะว่าผังเมืองเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากพูดคุยกับท่านอธิบดีและ รองอธิบดีวันนี้ด้วยซ้ำไปว่า โซนนิ่งของสถานบันเทิงเนี่ยครับผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ออกมาตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์ปุรชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ก็ยังโซนนิ่งนิ่งอยู่กับที่ครับ สถานบันเทิงเกิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดในระดับพื้นที่ต่างๆไม่ได้อยู่นอกเหนือเขตของขอบเขตของผังเมืองทั้งนั้นเลยกรมโยธาและผังเมืองไม่ดูแลเขาก็เปิดอนุญาตไม่ได้ไปขออนุญาตก็ขออนุญาตไม่ได้เพราะไม่อยู่ในเขตโซนนิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้สถานบันเทิงทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้น จึงเป็นที่มาของการเรียกรับผลประโยชน์เพราะว่าคุณผิดกฎหมายตั้งแต่การไม่อยู่ในโซนนิ่งขออนุญาตไม่ได้ก็ออกอนุญาตไม่ได้นะครับ กฎหมายสถานบันเทิงเนี่ยเขาต้องไปพึ่ง ผังเมืองท่านเพราะผังเมืองท่านเป็นคนอนุญาตว่าใครจะเปิดเปิดได้ที่เกิดขึ้น ท่านไปดูที่ถนนข้าวสารทั้งหมดทั้งตอกทั้งซอยนะไม่อยู่ในโซนนิ่งครับไปเปิดโซนนิ่งดู มันไม่มีจริงๆเขาก็บอกผมมาบอกท่านว่า ทั้งถนนข้าวสารทั้งแถบเนี่ยไม่มีผังเมืองโซนนิ่งให้เปิดเลยแต่เขาก็เปิดทำการมาตลอดผังเมืองทำอะไรอยู่ที่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านว่า หวังว่าการรายงานของปีหกหก หกเจ็ดซึ่งไม่ใช่ปีสี่สี่ห้าที่ท่านมาทำรายงานเนี่ย จะมีเรื่องการโซนนิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป็นไปได้ไหมว่าเรื่องโซนนิ่งเป็นความจำเป็นอย่างเนี้ย ท่านมอบอำนาจให้กับท้องถิ่นเขาไปซะให้เทศบาลนครเทศบาลเมืองกทม เขาไปทำหน้าที่เรื่องโซนนิ่งไม่ต้องให้ท่านมาทำเพราะท่านทำกว่าที่ท่านจะได้การทำโซนนิ่งนะครับในกฎหมายสถานบันเทิงเนี่ยต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกามันออกยากมาก ดังนั้นท่านอาจารย์ปุรชัยทำไว้เมื่อยังไงก็อย่างนั้นตลอดมันก็นิ่งอยู่กับที่มาตลอดครับ เป็นปัญหาในการประกอบธุรกิจของสถานบันเทิงมาก จึงมีแนวความคิดว่าจะแก้ไขพระราชบัญญัติสถานบันเทิงไหม มอบหน้าในเรื่องของการออกพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเอาไปไว้ที่ ท้องถิ่นเขาให้ทำหน้าที่ซะเขาจะรู้ว่าตรงไหนมันเคลื่อนไหวยังไงเพราะธุรกิจเหล่านี้เขาต้องเคลื่อนตามประชากรที่มีอยู่ที่เกิดขึ้นถ้าท่านมาถือไว้ผังเมืองเดิมเนี่ยมันไปไม่ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านอยู่ตรงนี้ กฎหมายพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจออกมาตั้งแต่ปีสี่สองครับ ผมเป็นกรรมาธิการกฎหมายกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ปีร้อยสองเป็นผู้แทนราษฎรครับ ผมแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ทั้งฉบับ แก้ไขมากระทั่งร่างที่เกิดขึ้นเพราะต้องการให้มันเป็นกฎหมายที่นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นที่เกิดขึ้น กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองร่างขึ้นมาเนี่ยกรรมาธิการในในปีนั้นน่ะปีสี่สองเนี่ยแก้ไขทุกมาตราครับ เพื่อหวังว่ากฎหมายนี้จะเป็นแผนแม่บท เพื่อให้กับทุกหน่วยงานในระดับประเทศเนี่ยกระจาย แผนและขั้นตอนการกระจายนะครับกับผมว่าแผนออกมาหลายฉบับแล้วครับ ส่วนหนึ่งในเรื่องของกรมโยธาธิการด้วยในเรื่องของการมอบหน้าให้กับท้องถิ่นไปทำนี่แหละอยู่ในแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจด้วย ผมเชื่อนะว่าวันนี้นะท่านมารายงานผมผมเพื่อสะท้อนกลับไปที่ท่านว่า ให้ท่านไปดูกฎหมายกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ไปดูแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจที่คณะกรรมการกระจายอำนาจออกมาแล้วท่านก็มอบตามซะอะไรที่ให้เขาทำท้องถิ่นทำได้ก็ให้ท้องถิ่นทำท่านอย่ามานั่งทำเอง เพราะท่านมาทำเองแล้วการประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงมันทำให้ท้องถิ่นหลายๆเขาอึดอัดเพราะเขาจะออกแบบแปลนก่อสร้างอะไรต่างๆต้องติดที่ท่านมาตลอดที่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่วันนี้ผมสะท้อนให้ท่านทราบและรายงานฉบับหน้า ให้ส่งมาเร็วกว่านี้หน่อยจะได้เป็นปัจจุบันไม่ได้เป็นอดีตเหมือนวันนี้ปัจจุบันคือสิ่งที่เราคุยกันในสภาวันนี้แหละเพื่อนสมาชิกหลายท่านเข้ามาท่านเก็บไปเป็นข้อสังเกตเป็นข้อเสนอแนะแล้วก็ไปปรับปรุงรายงานเป็นอย่างดีที่เกิดขึ้น ผมเห็นด้วยกับท่านที่ทำมาหกบทในปีล่าสุดคือปีสี่ห้า ใส่เนื้อหาสาระที่มันเป็นระบบว่า ศึกษาดูว่าระบบต่างประเทศเขาเป็นยังไงเขาถึงทำมาผังผังเมืองต้องไม่มีปัญหาศึกษาในระบบว่าเราทำยังไงแผนมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นไปศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งกฎหมายแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจกฎหมายสถานบันเทิง เพราะว่าผังเมืองมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายทุกฉบับ ดังนั้นขออนุญาตฝากท่านประธานนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าเรามาคุยกันเรื่องเดียวนะครับแล้วก็จะปิดประชุมเท่านั้นเองเพราะไม่มีเรื่องอื่นอีกแล้ว ขออนุญาตฝากไปที่ท่านประธานด้วยนิดหนึ่งครับ ประธานไปดูระเบียบข้อสี่ครับของการว่าในการปรึกษาหารือครับ ไม่ได้กำหนดว่าสิบห้าเสมอไปนะครับวรรคท้ายนั่นน่ะประธานมีอำนาจครับ ประธานจะให้เพิ่มเติมอะไรก็ได้ผมว่าประธานต้องอ่านระเบียบในการในการข้อเสนอด้วยนะครับประธานครับว่ามันมีวรรคท้ายให้อำนาจประธานเอาไว้อยู่ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับซึ่งไปลงท้ายๆเอาไว้หวังว่าประธานจะใช้อำนาจของท่านประธานเองให้มีโอกาสปรึกษาหารือมากยิ่งขึ้น เพราะสิ่งที่ผมจะปรึกษาหารือกับท่านประธานก็คือเรื่องของในสภานี่แหละครับ เพราะผมอยากจะเห็นว่าเมื่อสภาเรายังไม่มีข้อบังคับการประชุมที่ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องของกรรมาธิการสามัญประจำสภา เราก็ควรจะมีกฎหมายหรือมี ญัตติว่าด้วยการตั้งกรรมาธิการวิสามัญชั่วคราวอาจจะเป็นใช้เวลา เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเข้ามาเพื่อการทำงานเพราะวันนี้เพื่อนๆสมาชิกรอกรรมาธิการสามัญประจำสภาแต่ ประธาน กรรมาธิการท่านธวัฒน์ยังไม่ได้แล้วเสร็จท่านก็ต้องรอเมื่อรอเสร็จปั๊บก็ต้องใช้มาตราข้อหนึ่งหนึ่งเก้า ซึ่งเป็นการระเบียบบรรจุ ที่เรื่องที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบรรจุในระเบียบวาระไปแล้วเทียบเคียงขึ้นมาในข้อหนึ่งหนึ่งเก้าเข้ามา ส่วนที่สองก็เป็นช่วงที่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญไม่ว่าจะเป็นปลาหมอคางดำหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับท่านสามารถตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาได้แม้กระทั่งเรื่องกฎหมายสถานบันเทิงเรื่องของ เรื่องของโยกรมโยธานี่แหละสามารถตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาศึกษาแล้วก็มอบให้กรมโยธาเข้าไป เป็นเรื่องซึ่งสามารถทำได้ในข้อบังคับการประชุมนั่นคือสิ่งที่ผมฝากเสนอแนะกับท่านประธานไปว่า อ่านข้อบังคับการเสนอแนะ ในระเบียบนะครับแล้วในข้อที่สี่นั่นนะมีดาวอยู่สองดาวนั่นแก้แก้ไขเพิ่มเติมครับมีวรรคท้ายให้ประธานจะใช้อำนาจผมจึงฝากท่านประธานและท่านเลขาธิการในตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ